สวัสดีครับ เทคนิคเกษตร ดอทคอม วันนี้ นำเสนอตู้ไม้ เป็นตู้น๊อคดาวน์ ถอดประกอบ เคลื่อนย้ายนำไปไหนได้สะดวก เหมาะที่จะนำไปทำเป็นตู้ถ่ายภาพ สติกเกอร์ หรือเป็นตู้โชว์เสื้อผ้า หรือเป็นตู้ ผลัดเปลี่ยน แต่งเครื่องแต่งกายในห้าง ก็จะทำให้แลดูสวยงามประหยัดงบประมาณ หรือจะทำเป็นบูธขายของ ขายกาแฟขายของชำก็ได้ เพราะข้างในได้ทำเป็นชั้นๆไว้เรียบร้อยแล้ว มีหลังคาสวยงาม สภาพสีทั่วไป สดใสสวย สภาพดีมากครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะซื้อ ติดต่อได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เทคนิคเกษตร ดอทคอม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ